คุณเคยสงสัยไหมว่านายทหารโรมันต้องเผชิญกับอะไร เมื่อต้องปราบกบฏในยูเดียช่วงยุคบาโคคา ในปีคศ 66 เหล่าชาวยิวลุกขึ้นต่อต้านอำนาจโรมันอย่างรุนแรง การต่อสู้นั้นรุนแรงถึงขั้นที่มีการยิงหิน เครื่องปั่นป่วน และดาบเผชิญหน้ากันกลางเมือง มีการใช้กลยุทธ์อย่างไม่ธรรมดาจากนายทหารโรมัน โดยเฉพาะการล้อมต้านในป้อมปราการหลายแห่ง จุดเปลี่ยนสำคัญคือสมรภูมิที่เมืองเยรูซาเล็ม ที่โรมันต้องใช้เวลากว่า 3 ปี ถึงสามารถยึดคืนได้ คุณอาจไม่รู้ว่าการต่อต้านนี้สร้างแรงกระเพื่อม จนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้อย่างลึกซึ้ง เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่การสู้รบธรรมดา แต่มันคือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่บอกเราว่า พลังของประชาชนและความมั่นคงของอาณาจักรเป็นเรื่องที่ต้องสมดุลให้ดี ติดตามเรื่องเล่าครั้งนี้ต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าความขัดแย้งครั้งนี้เปลี่ยนโลกอย่างไรบ้าง